ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบนำเวียนเทียนวันวิสาขบูชาค่ะ ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดคลองวานพระอารามหลวง อำเภอเมืองประจวบ พระธรรมวชิรสิทธาจารย์ เจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดคลองวานพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศศิธรจันทมฤก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการฟังธรรมและประกอบพิธีเวียนเทียนประทักษิณาวัตร รอบพระอุโบสถวัดคลองวานพระอารามหลวงสามรอบ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา สำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลก ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติคือเกิดได้ตรัสรู้คือสำเร็จ ได้ปรินิพพานคือดับวันวิสาขบูชาในประเทศไทย เริ่มครั้งแรกตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี สันนิษฐานว่าได้รับแบบแผนมาจากลังกา นอกจากนี้วันวิสาขบูชายังเป็นวันสำคัญของโลก โดยในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์การสหประชาชาติได้ยอมรับญัตติที่ประชุม กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก กิจกรรมวันวิสาขบูชาที่ชาวไทยยึดถือปฏิบัติคือ ถือศีลฟังธรรมและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในช่วงค่ำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา